สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกก็จะพาเพื่อนๆไปเดินช้อปปิ้งร้าน สามร้อยเก้าสิบ เยนกันนะคะ อยากรู้แล้วว่าร้านเป็นบรรยากาศไงไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหยกก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้หยกก็พาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งร้าน สามร้อยเก้าสิบ เยนกันนะคะ สามร้อยเก้าสิบ เยนเพิ่งมาเปิดแถวๆบ้านอยู่นะคะ ก็ได้ของมาเยอะเลยนะคะ ก็หมดไปประมาณ สองพันห้าร้อย เยนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหยกได้อะไรมาบ้างนะคะ ตื่นเต้น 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 เต้น เดี๋ยวได้เคสมานะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นเคส iPhone สิบสอง นะคะ น่ารักดี เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะน่ารักแบบที่เราเห็นหรือเปล่า อันนี้ผลิตที่จีนเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่า ไม่ได้คุณภาพอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ น่ารักดี เป็นใสๆอย่างนี้เนาะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็นิ่มไม่ได้ ไม่ได้แข็งนะคะ นี่ อันนี้เป็นเคส iPhone เจ็ด นะคะ iPhone เจ็ด เดี๋ยวก็มีเอาไว้ใช้ทำงานเนาะ น่ารักมากเลยดูค่ะทุกคน เป็นแบบพาสเทล เป็นหัวใจ เป็นอันเนี้ย คือแบบสไตล์ค่ะมันดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาลองเอาใส่โทรศัพท์ คือไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเคส <laughs> ใส่กับสีดำแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ว่าไหม เป็นแปลกๆ ถ้าใส่กับสีดำ แต่ถ้าเครื่องสีขาวน่าจะสวยนะคะ น่ารัก อันนี้ก็ราคา สามร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ก็โอเค ต่อไปนะคะ ได้อะไรมา ขนมนะคะ เป็นกัม เป็นคล้ายๆกัมมี่แบร์เนาะ แต่เป็นไอตัวเนี้ย ไอตัวหัวเขียว กัมมี่หัวเขียวนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นพวกขนมเนาะ เราซื้อสองอันมันถึงจะเป็น สามร้อยเก้าสิบ เยนนะคะ ก็มีตัวกัมมี่แบร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นขนมเกาหลีนะคะ เป็นอัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์รสคาราเมล ก็ หมวดเครื่องประดับนะคะ ได้เครื่องประดับมา อันนี้เดี๋ยวลองใส่ดูดีกว่า แกะดู คือผู้หญิงอะเนาะ มันจะมีความแบบว่า <laughs> ยกเห็นอะไรแบบนี้คือแบบ คือแบบได้เงินอยู่ตลอดเลยนะ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูนะคะว่าเราจะใส่สวยไหม อันนี้นะคะก็สามร้อยเก้าสิบนะคะ อุ๊ยเข้ากับชุดชุดนี้เลย อ่า ก็โอเคนะทุกคน นอกจากพวกสร้อยพวก อ่า อ่า เดี๋ยวนิวจะให้ดูซื้อตุ้มหูมาด้วยนะคะ นอกจากสร้อยแล้วก็แบบ ตุ้มหูแล้วมันยังมีพวกกิ๊บพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ้มหูก็จะใส่ให้ดูเหมือนกัน คือไม่ใช่อะไรหรอก อยากใส่ <laughs> แต่ไม่รู้จะใส่ไปไหน ซื้อมาพอดี คือแฟนก็ไม่มี ไม่ได้ไปเดท ไม่ได้ไปอะไรเนาะ เราก็แต่งตัวให้ตัวเองดูทุกวันนี้ แป๊บหนึ่ง โอเค คือเวลาเพื่อนๆเข้าร้านญี่ปุ่นเนี่ย แล้วแบบเพื่อนเห็นแบบกิ๊ฟช้อปเนี้ย เพื่อนจะ อันนี้แบบคุณหญิงคุณนายคุณชายขอทานมากเลย <laughs> ปลอมมาก ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ ออกดู เพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเป็นต่างหูที่มันแบบว่าเป็นแบบหนีบเยอะนะคะ ตอนแรกอยู่ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมีแบบหนีบเยอะนะคะ ก็อาจจะแบบ มีคนที่แพ้การเจาะหูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วเขาก็เลยมีแบบหนีบเยอะมาก เพราะถ้าไม่ดูดีๆนะคะ ก็จะเห็นแต่ว่ามีแบบหนีบเต็มไปหมดนะคะ แต่หยกอะมีรูไงก็ใส่แบบนี้ได้ อย่างต่อไปที่เรามีซื้อมานะคะ นี่ค่ะ ขนมเป็น Potato Honey เป็นขนมเกาหลีเนาะ ไอ้แบรนด์เนี้ยอยู่รู้สึกว่าของมันเหมือนเป็นแบรนด์ของเกาหลีหรือเปล่า ไอ้ร้านสามร้อยเก้าสิบคอยนะคะ ซังคิวอะไร โอมิเซะ มันมีชื่อร้านอยู่ ชื่อร้านมันชื่อว่า ชื่อร้านชื่อว่า ไม่บอก ซามเบียคูคิวจู ชื่อร้านมันจะเป็นรูปตัวยิ้มแบบนี้นะ เออ ก็ไม่รู้ว่าร้านมันชื่อว่าอะไร ก็เป็นขนมเกาหลีนะคะนี่ แล้วก็ซื้อของไร้ เป็นของไร้สาระส่วนใหญ่ ซื้อเออเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ เป็นรส Hot Chicken Flower Ramen ทุกคน ทุกคนอยากดูหยกรีวิวอันนี้ไหม ถ้าอยากดูก็ คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจะทำอันนี้แล้วรีวิวดีไหม เออ ถ้าเกิดใครอยากดูนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ วันนี้ก็หมดไปอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เยนนะคะ